สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้สวนสลิลทิพย์สิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นกล้วยชุดแรกครับผมที่ได้ ลงในสวนสลิลทิพย์ครับผม ก็ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปลายเดือนมีนานะครับ ผมกับลูกชายก็ได้พากันลงกล้วย อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าครับผมได้มาประมาณ 5-6 ต้น ก็เลยพากันเอามาลงนี่เป็นกล้วยชุดแรก ตอนนี้ก็ได้แนะนำลูกชายครับผมว่า วิธีการปลูกว่าเราต้องการอยากให้เครือกล้วยออกทางใด ปลูกแบบใดจั่งซี้นะครับ เพราะว่าผมได้เข้าไปศึกษาใน YouTube มานะครับได้ก็เลยมาบอกลูกชายว่าปลูกแบบนี้จั่งซี้จั่งซี้นะครับ <laughs> หลังจากปลูกก็ได้ทำการรดน้ำนะครับเนาะ ตอนนั้นทางสวนเราก็บ่ทันได้มีระบบน้ำนะครับ ก็เลยใช้ระบบอัตโนมือก่อนซั้นดอก <laughs> ใช้ถังหิ้วขึ้นมาหดเอาครับ แต่ว่าก็ยังโชคดีครับ เพราะว่าสวนเราพอขุดเสร็จมันก็สิมีน้ำซึมออกมาเนาะครับเนาะ มันก็เลย น้ำก็เลยบ่อยู่ไกลปานใดครับผม แค่อยู่ในคลองเราก็แค่ตักขึ้นมาหดในสวน นี่ครับต้นกล้วยชุดแรกที่ได้ลงไว้ เมื่อปลายเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับเนาะ หลังจากปลูกเสร็จรดน้ำเรียบร้อยก็มาถึงขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ คือการตัดต้นกล้วยครับผม เพราะว่าผมเข้าไปศึกษาในช่องทาง YouTube นะครับ เพิ่นว่าการตัดต้นกล้วยมันสิช่วยในการ คายน้ำของต้นกล้วย แล้วก็สิเฮ็ดให้ต้นกล้วยของเราต้นเตี้ย แล้วก็แข็งแรงว่าซั่นว่า อันนี้ผมไปเบิ่งใน YouTube มานะครับ ผมก็เลยเฮ็ดตามนะครับ เลยจัดการตัดเบิดทุกต้นนะครับ ที่ปลูกไว้ในมื้อนั้นครับผม และอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ควรสิเฮ็ดก็คือการห่มฟางครับผมพี่น้อง หลังจากที่เรา ปลูกแล้วรดต้นไม้ตัดเรียบร้อยแล้วเราก็จัดการหาเอาฟางมาห่มครับ พี่น้องผู้ใดบ่มีฟางก็หาเศษใบไม้ใบหญ้าในสวนเราล่ะครับมาห่ม การห่มฟางมันก็สิช่วยคลุมดินครับผมบ่ให้ดินเราแห้งเนาะครับเนาะ มันก็สิเก็บความชื้นไว้ เพราะว่าช่วงที่ผมปลูกมันก็เป็นหน้าแล้งคือว่าล่ะครับ ปลายเดือนมีนาแดดเปรี้ยงๆ <laughs> ผมก็เลยหาฟางซื้อฟางมาไว้ครับผมก่อนสิปลูกต้นหมอกต้นไม้ผมก็ซื้อฟางมาไว้แล้ว ผมก็เลยจัดการห่ม หลังจากที่เราตัดไปประมาณ2มื้อครับผมนี่2มื้อผ่านไปพี่น้อง มันก็สิแท่งต้นไม้ขึ้นมาครับลำต้นไม้หรือว่าใบไม้ แท่งขึ้นมาครับ2มื้อผ่านไปก็สิยาวประมาณจัก2ข้อมือนี่ล่ะพี่น้อง นี่ผ่านไป3เดือนครึ่งครับพี่น้องต้นกล้วยของเฮาก็สิเจริญเติบโต เขียวชอุ่มต้นใหญ่ครับผมต้นอวบครับผมต้นเตี้ยครับมันบ่สูงครับผม ผมมาสังเกตเบิ่งแล้วมันแม่นอีหลีครับผมจากการที่เฮาตัดต้นเนาะครับเนาะมันสิเฮ็ดให้ต้นกล้วยของเฮา มันสิบ่สูงนะครับแต่ว่าต้นมันสิอวบครับผม ในเมื่อต้นกล้วยเฮามันบ่สูงเนาะครับมันก็สิสามารถต้านลมได้มันสิบ่ล้มง่ายนั่นนะพี่น้อง ในเมื่อมันบ่สูงยามมันออกเครือมาเฮาก็สิบ่เก็บยากเนาะพี่น้องมันบ่สูง <laughs> บ่ต้องหาบันไดขึ้นไปตัดจั่งซี้นะ <laughs> เบิ่งติล่ะพี่น้องต้นกล้วยอันนี้คือ3เดือนกว่าครับผม3เดือนครึ่ง อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าครับกล้วยน้ำว้าชุดแรกที่ลงไปนะครับเนาะ ความสูงของกล้วยตอนนี้ก็อยู่สิประมาณ2เมตรนะครับฮอดใบนะครับแต่ว่า อยู่ระดับยอดมันนี่หม้องมันสิออกเครือนี่ก็สูงประมาณจักเมตร20นี่แหละครับ เบิ่งความอุดมสมบูรณ์ของต้นกล้วยนะครับโอ้เห็นแล้วก็ชื่นใจครับ สำหรับแค่นี้ก็ลงทีหลังนะครับต้นแค่นี้ ลงทีหลังประมาณจัก2อาทิตย์อยู่นะครับเนาะแต่ว่าต้นแค่ก็ รู้สึกว่าเจริญเติบโตได้ดีครับและต้นกล้วยเห็นบ่ครับสังเกตเบิ่งมันสิต้นบ่สูงนะครับเนาะ ต้นบ่สูงแต่ว่าต้นอวบดีครับผมนี่คือผลจากการ ตัดต้นนะครับเนาะ แต่ผมก็มีชุดหนึ่งอยู่ครับที่ผมปลูกแล้วบ่ได้ตัด เดี๋ยวผมสิเอามาเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งว่า ระหว่างต้นที่ผมปลูกแล้วตัดต้น กับกล้วยที่ผมปลูกบ่ตัดต้นมันสิแตกต่างกันบ่ เดี๋ยวรออีกจักประมาณจักเดือนหนึ่งก่อนครับจั่งค่อยสิเห็นความแตกต่างเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมครับผมจั่งใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้นะครับสวนสลิลทิพย์ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อกดสั่นกระดิ่งไว้เด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสวนสลิลทิพย์ครับผม คลิปหน้า เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นไม้ต้นแรกของสวนเนาะครับเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ